วันนั้นวันที่ 30 ครูปีชวดได้ไปที่ตลาดไหมครับ
ไปนี่ยืนยันได้
ไปตลาดเลสซิตี้เหรอฮะ
ไปตลาดนัดข้างบ้านเขาเลย
เฮ้ย
ไปวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาสิ
เอาให้อีกเอาอีกเจ็บ อย่าเอาเหลือหมดแล้วหมด เอาดิเอาตังค์ไว้
ไปแล้ว
เดี๋ยว
มึงไปกับกูเนี่ยวันเนี่ยฮะ เนี่ยมึงยังมือเลยหาแล้วกู
ไม่แก้แล้ว
ไม่แก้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 พอละ
เดี๋ยว
กลัวเลยกู
ฝั่งโน้นตบอาจารย์คมกูออก
เอางี้เนี่ยเอางี้คุณนั่งนี่คุณนั่งนี่คุณนั่งนี่
ทำไม
ผมนั่งนี่เอง
จะใจการนะ
มาเดี๋ยวผมนั่งข้างเขาเองแล้วคุณนั่งนี่จะได้ไม่โดนตบ
เนี่ยพี่ต่ายเขากั้นกลาง
ไอ้ใจ
กั้นกลาง
กั้นกลางไว้ไง
โอเคนั่งนี่คุณนั่งนี่เลยไม่เป็นไรคุณนั่งได้คุณนั่งได้ผมให้นั่งให้นั่งโอเคนะครับ
แล้วคุณจะจัดยังไง
ก็คือเราจะคุยว่าคุณอย่าไปทำอะไรเขาเพราะว่าเขาเป็นแขกรับเชิญของผม
แต่คุณต้องถามดีๆนะ
แต่ผมเป็นพิธีกร
ไม่ใช่ว่าถามแล้วข้างฝั่งผมเสีย
อ๋อนี่แสดงว่าผมเป็นพิธีกรในรายการนี้
คุณต้องเป็นกลางนะฮะ
เดี๋ยวนั่งที่กูทำไมเนี่ยลุกเลยลุกเลย นี่ที่พิธีกรที่พิธีกรเขา
อ๋อคุณให้เขาไปนั่งเพื่อคุณจะตบเขา
แค่นี้
คุณพุทธัง
มึงตังนะมึงตัง
มีตังค์เปล่ามีตังค์ให้เขาเปล่าบอกว่ามีตังค์ให้เขาไหม
ใช่
เว้ยแล้วไม่มีตังค์ก็เลยไม่น่าตบเลย
แม่มาเดินตัวให้เขาตบหาตังค์ โอเคโอเค
โอเคโอเค
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Rightcomedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง RightComedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ